อันนี้ลองตามเทรนตามเทรนอัดเสียงอัดเสียง ลองดูไปเขื่อนวุ้ยอันนี้ทะเลาะกันแหละ หาตำแหน่งที่นั่งข้างหน้าอยากได้แอร์เย็นฉ่ำจะได้ประจบแม่ด้วยผู้ให้อาหาร ยายขึ้นมาแล้วนี่ยังไม่สตาร์ทเลยนะไม่รู้ภาพเป็นใครแต่ก็คู่เลยละกันยายขึ้นมาแล้วสตาร์ทเลยรถผมทะเลาะกันยังไม่เสร็จ ออกยังยังไม่ออกอ๋ออันนี้ขึ้นรถมาแล้วสรุปได้นั่งข้างหน้าคือครีม บอกทางแต่ว่าหลับ แดดร้อนยายปิดให้ร้อนร้อนโอ้หลับหลับต่อนี่บอกทางบอกทางด้วยจิตเห็นไหมฟ้าโปร่งมากร้อน เมฆสวยมากนั่งดาวไว้ตลอดทางว่าอะไรไปแล้วอ๋อถึงอ๋อยังไม่ถึงนี่แวะชีน่ะแวะชีวิตแวะฉี่ใส่เป็นเพิ่มไม่กล้าฉี่บนรถ เสร็จแล้วใกล้ถึงแล้วตากลมนิดนึงกลับบ้านขี้ตาแตกเต็มหน้าเอาถึงแล้วถึงแล้วเขื่อนเขื่อนขุนด่านปราการชลถึงแล้วโอ้ถ่ายรูปยังไม่ขี้หาแม่วางทำไมถ่ายรูปนั่งเช็คอินเฉยๆเดินต่อชมวิวหาไปมองวิวหน่อยเออ เหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยนี่เหนื่อยมากลิ้นหอยอยู่ตัวใหญ่เท่าแม่นั่นแหละเหนื่อยกลับบ้านนอน